ชอบพูดนี่อ่าแต่เอาไปไปไป
นี่ไงยายใช่ ยาย
ถ้าสมมติเนี่ยถ้าขาดีอ่ะสามที่ที่จะไปอ่ะ ว่ามา
ที่อยากไปที่อยากไปที่อยากไปเที่ยวอ่ะที่ไหนอ่ะ
ที่อยากไป อยากไปเที่ยว
หลวงพระบาง
เร็วบอกมา
หลวงพระบางหนึ่ง
อ่าอ่ามองแล้วมองแต่
อะไรอีกอะไรอีก ก็ฝังใจอยากไปอ่ะ
เอออ่าอยากไปหนึ่งหลวงพระบาง
อ่าแล้วแล้ว เออ แล้วก็อินเดีย
เอาอินเดียสอง
โอ้ สอง
อยากไปอินเดียด้วยหิวว่ะ
เออแล้วไปอะไรอีกวะ
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ไป
เอาเลยอีกที่หนึ่งอีกที่
เอาอะไรอ่ะ
อีกที่หนึ่งเร็วเร็ว
เออที่นึงอะไรก็ได้
พม่าก็แล้วกันนะ
เอา
โอ้สาม
ไปให้ตังค์เลย
อ่าอ่าให้ให้
โอ้ได้หลายร้อยแล้ววะ
อ่ะแต่นี่เอาหนึ่งคำเอาหนึ่งคำที่แม่ชอบด่าพ่อห้ามกดกันนะหนึ่งคำ
เออ อ่าเออ
ชอบด่าคำไหนด่าเลยแรงๆหนึ่งคำ
อ่า อ่าให้อ่าคืนเนี้ย
พ่อเอาหนึ่งคำที่ชอบด่าแม่แรงๆให้ลูกได้ยินเลย
อ่า
เอาหนึ่งคำที่ชอบด่านะ
ว่าไงนะ
แรงๆพ่อชอบด่าคำไหนแม่
ด่าด่าคำไหนด่ามาเลยหนึ่งคำ
ชอบด่าคำไหนกับแม่ให้พ่อด่าแม่หนึ่งคำเอาแรงๆให้ลูกได้ยิน
ให้ด่าแล้วเดี๋ยวแม่ด่าคืนหนึ่งคำอ่ะ
แล้วแม่ด่าคือหนึ่งคำห้ามโกรธกันนะเราเล่นกันเป็นเกมนะ
ไม่และที่สำคัญด่าครั้งนี้สุดท้ายนะ ไม่ให้ด่าแล้วนะเพราะคือเป็นการซื้อ
ไม่ด่าแล้วนะอันนี้แค่เป็นเกมเป็นเกมนะ ซื้อด่าเขาเรียกว่าซื้อด่า
ให้ด่าเลยเหรอ
เออด่าเลยเอาคำเดียว
เออ ด่าเลยเหรอ
เอาคำเดียวโดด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 คำเดียวชอบด่าแม่คำไหนพ่อด่าคำเดียวโดดโดดเอาให้สะใจโดดโดดคำเดียวเอาคำเดียวห้าม
เออด่าเลย ด่าเลย ด่าเลย
ห้ามด่าแล้วนะห้ามด่ากันแล้วนะ
ต่อต่อไปพ่อห้ามด่าแม่แล้วนะ
ต่อไปห้ามด่า
ห้ามด่าแล้วนะ ซื้อแล้วนะ
ไม่ด่าแล้ว
โอเคไม่ด่าแล้วนะ
เอาไม่ด่าแล้วนะ
ไม่ด่าโอ้วะ
อ้าวแม่ด่าคำเดียวโดดโดดเอาตั้งใจตั้งใจด่าตั้งใจคำเดียวห้ามโกรธกันนะ
เออ
ห้ามโกรธกันนะ
เออกูไม่รู้ด่าคำไหนก็ด่าด่า
เอาไม่เอาเอาคำ
เอาเร็วด่าเร็ว
เอาเขาไม่ถือไง
คำเดียวกันก็ได้เอา
เอาเร็ว
ไม่ถือนะ
โอ้ย เออ
ไอ้ควายเหรอ
เอาพูดแล้วพูดแม่แม่พูดกับแม่
เอา
ก็แม่ก็จะด่าคำนั้นนั่นแหละ
ฮะ
เอาด่าสิด่าเอง
ด่าไปเลยไอ้ควาย
อ้าวห้ามต่อไป ต่อไปห้ามด่าแล้วนะ เข้าใจเปล่า
ห้ามด่ากันแล้วนะพอ
ไม่ขอนอน
ต่อไปห้ามด่ากันแล้วนะ
หยุดหยุดห้ามด่ากันแล้วนะ
ต่อไปห้ามด่ากันแล้วนะ
ไม่ด่า
โอเค
เออ
ไม่ด่าแล้วนะ
นับดีได้ นับดีได้เท่าไหร่
พอหยุดหยุดหยุด
นับดีได้เท่าไหร่นับนับนับดี
เอาใครได้
ไม่ไม่
นับให้เห็น
เยอะกว่ากันวันเนี้ย
ด่าแล้วรู้แล้ว
นับ
ใคร
จำได้แล้ว
ให้เห็นนับให้เห็น
ได้เยอะกว่ากัน
อีกได้หลายร้อยอยู่วะ
เดินน้องน้องอัดไปด้วย
พอได้เท่าไหร่ล่ะฮะ
สองสาม
นับนับให้เห็นชัดๆดิ
สี่ ห้า
อุ้ยงงลึกนะ
หก เจ็ด แปดน่าจะสองร้อยได้ครบ
แค่นับ สองร้อยได้ครบเว้ย
ได้
ไม่ถือ
แปดร้อยแล้ว
เนี่ยพี่ใส่ไล่ให้ไปเท่าไหร่เมื่อกี้ไล่ให้เอาให้
ถือ
แปด
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ครบ
ได้ได้สองร้อยครบ
อืมอันนี้จะให้อันนี้จะให้พ่อตังค์
เขาบอกว่าสองร้อยได้ครบ
สองร้อยครบพันเนี่ย
อุ้ย
อ่ะถือ
เออพ่อมึงได้น้อยกว่าแม่ร้อยเดียวแม่แค่เก้าร้อย
ให้ให้ครบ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 
ไม่เป็นไรเลยก็
น้องเองเท่าไหร่อ่ะ
เก้าร้อย
นับใหม่นับใหม่
ฮะ
เก้าร้อย
นับใหม่นับใหม่
เอ้ยได้มากกว่าเราดิ
นับใหม่ดินับสิ
นับใหม่สินับใหม่สิไม่ได้นับชัดๆนับนับเลขเลยนับเลย
นับใหม่นับใหม่ นับดึงดีๆดิ
นับเอาออกเยอะๆเอาออกมาเยอะ
หนึ่ง สอง
ใช้น้ำลายกันแล้วเว้ย
สาม
ถือไม่ถือ
สี่ห้า
แปดร้อยเอง
เจ็ด แปด
ร้อยนะ
เก้า
ๆอ่ะเก้า
เออ
ให้ครบ
อ่ะ
เอาอีก เอาอีกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชักให้
เออเออเออ
ใครจะเติมให้
ไม่แต่คนก็เลขสวยแล้ว